วันปีใหม่ นะลูกหลาน ผู้น้อย ก็ไปขอพร พ่อแม่ปู่ย่าตายาย ผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้บังคับบัญชา นะเราก็ไปขอพร พ่อแม่ปู่ย่าตายาย ผู้หลักผู้ใหญ่ท่านก็ให้พร เราก็รับพรกลับไป พรลมปาก เป็นแค่ความปรารถนาดี แต่ยังไม่ใช่เป็นความทำให้เกิดความสำเร็จได้ และท่านให้พรให้มีความสุข ให้มีความเจริญ ให้เป็นที่รักใคร่ของคนทั่วๆไป ให้อยู่เย็นเป็นสุข เป็นแค่ความปรารถนาดี แต่สิ่งที่จะปรากฏขึ้นมามันอยู่ที่กรรมการกระทำของเราทั้งสิ้น เราอยากจะมีความเจริญ ในทางโลกโลก ก็ต้องรู้จักหา รู้จักเก็บ รู้จักการคบคน ถ้าเราไม่หาไม่เก็บเราก็ไม่มีสตุ้งสตัง จตุปัจจัยที่พอจะ เก็บหอมรอมริบพอจะเลี้ยงดูครอบครัว หาคบคนก็ต้องคบคนดีๆคบคนที่ไม่ดี อย่าอย่าไปคบ อย่าไปยุ่งอบายมุข ทำตัวใช้จ่ายให้สมกับฐานะ ก็พอมีความเจริญได้ขยันหมั่นเพียรซื่อสัตย์ ถ้าเราไม่ทำเหตุมันไม่ปรากฏหรอก อยากให้มีความสุข เราก็ต้องรู้ว่าความสุขมันเกิดจากอะไร ความสุขทางโลกโลกเขาก็หากัน ความสุขจากรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสความสนุกสนานเพลิดเพลินก็เป็นสิ่งหนึ่ง แต่สิ่งนั้นพระพุทธเจ้าไม่ได้สรรเสริญ ความสุขแบบนั้นเป็นความสุขแบบโลกโลก ไม่ได้สรรเสริญก็เป็นความสุขแบบชั่วคราว ถ้าความสุขอย่างในทางธรรม แล้วเราจะมีความสุขที่ปราณีตขึ้นไปจากความสงบระงับจิตใจเรา คนเราอยากมีความสุขไม่อยาก มีความทุกข์แต่เราไม่ได้ทำเหตุ เราก็ต้องทำเหตุแห่งความสุขให้มันปรากฏขึ้นมา อยากให้เป็นที่รักของผู้คน ทั้งหลาย นะเราก็ต้องทำเหตุ เราจะให้คนทั้งหลายนะมีความรักเมตตาเราเราต้องรู้จักเมตตาผู้อื่น รู้จักแบ่งปันกัน พูดจาด้วยกันปิยวาจาพูดกันด้วยความอ่อนโยน ด้วยความเมตตาปรารถนาดีต่อกัน มีอะไรก็ช่วยเหลือกันนะเราก็เป็นที่รักใคร่ของคนทั่วๆไป ถ้าวาจาไม่ได้วาจาเสียดแทน วาจาที่มองคนอื่นไม่ดีนะพูดไป เป็นความโกรธแค้นความอิจฉาริษยาในใจนะคนเขาไม่รักเราหรอก นะเราต้องตั้งจิตให้เมตตาปรารถนาดีต่อผู้อื่น คำพูดการกระทำของเราก็จะเป็นสิ่งที่งดงามและเป็นที่รักใคร่ของคนทั่วๆไป ความสุขในใจก็เช่นเดียวกัน ให้ความสุขอวยพรกันให้มีความสุข แต่เราไม่เคยละเหตุแห่งความทุกข์นะใจจะสุขไปได้ยังไง นะความสุข เกิดจาก เรามีความสงบระงับในใจ นะถ้าเราไปหาความสุขแบบโลกโลก นะหาไม่มีวันจบวันสิ้นหาแล้วเดี๋ยวมันก็ดับเราก็ต้องหาใหม่อีก นะอยากจะเห็นภาพสวยๆงามๆเดี๋ยวภาพนั้นก็เปลี่ยนแปลงไป อยากท่องเที่ยวกลับมาภาพนั้นเดี๋ยวก็หายไปสิ่งที่เราไปเพลิดเพลินอยู่พักๆเดียว นะหาของอร่อยทานเดี๋ยวสักพักหนึ่งเดี๋ยวก็ลืมไปละ ความอร่อยนั้นก็หายไปละ นะเป็นสุขที่ไม่จีรัง นะสุขอีกประเภทหนึ่งสุขจากการประพฤติปฏิบัติธรรมะ นะเรารู้จักเหตุแห่งทุกข์นะเรามีความสุขเพราะว่าเราละเหตุแห่งทุกข์นั้นได้ ทุกใจทุกๆคนมีทุกคนไม่อยากให้มีความทุกข์ในใจเราไม่ได้ละเหตุแห่งทุกข์ความทุกข์มันก็มีอยู่ตลอดไป นะเหตุแห่งความทุกข์คือใจเนี่ยมันหลง ใจไม่มีสติ ไม่มีปัญญา นะเสียใจที่ไม่มีสติไม่มีปัญญา นะเราจะสร้างเหตุแห่งความทุกข์ขึ้นมาในใจตลอด แล้วเราจะหาความสุขมาจากที่ไหน นะใจมันปรุงแต่งแบบไม่รู้เรื่องรู้ราวเหมือนเด็กน้อยเนี่ยนะใจปรุงแต่งเพราะว่าใจนี้ยังไม่มีธรรมะในใจ หรือเคยได้ยินธรรมะแล้วแต่ยังไม่เข้าสู่ใจเรา นะก็มีความผิดพลาดในจิตในใจตลอดเวลา ถ้าเราไม่เคยฝึกหัดเราจะหาความสุขไม่ได้หรอก ให้ร้อยคนพันคนมาอวยพรให้เรามีความสุขนะมันมีความสุขไม่ได้เพราะทุกข์มันอยู่ในใจอยู่ตลอด นะเพราะฉะนั้นเราต้องมาหาวิธีดับทุกข์ในใจเรา นะถ้าเราประพฤติปฏิบัติเหมือนเดิมก็เป็นความสุขแบบโลกโลก แล้วคนที่ไม่เคยประพฤติปฏิบัติธรรมนะไม่เข้าใจว่าความสุขในทางธรรมมันเป็นยังไง นะเราประพฤติปฏิบัติธรรมเห็นความเป็นจริงจิตสงบความเกิดความตั้งมั่นขึ้นมานะความสุขในใจจากความสงบเริ่มปรากฏ หรือแม้แต่ไม่ถึงขนาดนั้นความสุขในใจที่เคยมีมาก็ลดน้อยลงไปได้ นะมาหัดดับทุกข์ทางใจความสุขก็ค่อยจะปรากฏขึ้นมาอันนี้เป็นการให้พรตัวเอง นะคนที่ไม่เคยประพฤติปฏิบัติเราก็ฝึกหัดเอานะการให้ทานชาวพุทธเราอย่างวันนี้เราทำเป็นทุกคน เราการให้ทานเอื้อเฟื้อนะอนุเคราะห์อุปถัมภ์ค้ำจุนพระศาสนาช่วยเหลือผู้คน นะช่วยเหลือสัตว์ทั้งหลายเราทำกันเป็นนะพ่อแม่ปู่ย่าตายายบรรพบุรุษเราก็พาทำกันมาเราก็มีศรัทธาเราทำเป็นกันทุกทุกท่าน นะอันนี้เราทำเป็นปกติอันนี้เป็นสิ่งที่งดงามแล้ว เรามีโอกาสเราก็ทำเพิ่มเติมขึ้นไป นะคนที่ศีลยังบกพร่องอยู่เราก็พยายามให้มีศีลห้าเป็นปกติ นะศีลห้าเป็นเครื่องป้องกัน เป็นเครื่องป้องกันภัยให้ของเรานะไม่ให้เราไปสู่ที่ตกต่ำ นะเราไปเบียดเบียนสัตว์ไปเบียดเบียนชีวิตเขาเราก็จะอายุสั้นมีแต่โรคภัยไข้เจ็บ เราไปเบียดเบียนทรัพย์สมบัติของผู้อื่น นะวันหนึ่งเราก็โดนโกงโดนขโมยขึ้นบ้านไฟไหม้บ้านน้ำท่วมบ้านนะทรัพย์สมบัติเราต้องพินาศไป เราไปผิดคู่ครองคนอื่นเราจะไม่มีความสุขเรื่องความรักนะมีแต่ความหักหลังกัน มีแต่ความโกหกหลอกลวงกันไม่มีความสุขในครอบครัว นะถ้าเราไปพูดจาไม่ดีโกหกมดเท็จ มีแต่ด่าทอกันนิจฉานินทานะว่าเราก็อยู่ในสังคมอย่างนั้นแหละสิ่งนั้นไม่มีอะไรที่ได้ฟรีๆหรอก พูดไม่ดีกับคนอื่นนะวันหนึ่งเราก็ได้ยินแต่คำเสียดแทงใจเราเราไม่มีความสุขนะคำพูดคนนี้น่ากลัว นะมันเหมือนหอกดาบทิ่มแทงเจ็บใจนะมันพอๆกับทำร้ายทางร่างกายนะนะทำร้ายจิตใจด้วยคำพูดนะทำง่ายมาก นะแล้วก็ผลก็ปรากฏง่ายมากทำง่ายๆแต่คนอื่นก็เกิดความเจ็บช้ำน้ำใจได้ง่ายเช่นเดียวกัน นะเพราะฉะนั้นเราก็อยู่ด้วยความเมตตาพูดจาด้วยความจริง พูดจาด้วยคำที่มีประโยชน์ นะพูดจาด้วยคำที่อ่อนหวานอ่อนโยนนะคนฟังก็จะพึงพอใจนะเป็นปิยวาจา นะไอ้สุรายาเมาคนที่ไป ไม่รู้จักละเว้นศีลข้อนี้อย่างเมื่อคืน ฉลองปีใหม่กันเมาสุรากัน นะเขาสนุกแบบทางโลกนะในทางธรรมคือคนเหล่านั้นขาดสติ นะเป็นการเบียดเบียนตัวเองนะให้ตัวเองเคยมีสติมี ความรู้สึกแล้วก็ทำให้เราสติบกพร่องไปเกิดอุบัติเหตุเกิดอะไรเกิดความผิดพลาดได้จากการขาดสตินี่แหละ นะอันนี้ก็เป็นเครื่องป้องกันตัวเองไม่ให้ไปทำบาปกรรมเราทำเป็นปกติศีลห้า นะส่วนทางด้านจิตใจเราเราให้เป็นผู้มีสติทุกๆเมื่อ นะเมื่อเราหายใจนั่นแหละ นะเราทำความดีทุกเมื่อมีเวลาหายใจเราก็มีเวลาภาวนา แค่กลับมาแล้วเลิกรู้ลมหายใจตัวเองตลอดเวลาลมหายใจเรามีทั้งวันทั้งคืน กลับมามีสติที่ลมหายใจเรา กลับมามีสติที่กายที่ใจเรานั่นคือทำความเพียรแล้ว นะไม่ต้องไปใช้แบกหามอะไรทั้งสิ้นแล้วกลับมามีสติฝึกบ่อยๆมีสติอยู่ที่ใจของตัวเอง นั่นเป็นการรักษาศีลที่ใจ บาปกรรมใหม่ๆก็ไม่เกิดขึ้นมา ความทุกข์ความวุ่นวายที่ปรากฏขึ้นมาเราจะได้รู้ตัว ถ้าเราไม่มีสติอยู่กับใจนะ กิเลสนะเผาเราไปตลอดเวลาเราจะไม่รู้เท่าทันเราก็เป็นเหยื่อนะเป็น ผลนะที่ไฟมันเผาเราไฟกิเลสไฟความลุ่มหลงความ ประมาทมัวเมาความหลงต่างๆมันจะเผาใจเรานะใจดวงนี้ไม่มีความสุขสบายเลยเพราะเราไม่ได้ดับเหตุนั้นกลับมามีสติเห็นความคิดนึกปรุงแต่งของตัวเอง นะคนทั่วๆไปไม่มีสติ ตากระทบรูปหูก็กระทบเสียงหรืออะไรต่างๆนานาจมูกก็กระทบกลิ่น นะมันก็จะปรุงแต่งไปดีใจเสียใจเกิดความยินดีเกิดความยินร้ายบางทีก็ดึงอดีตที่มันผ่านมาแล้ว นะซึ่งอดีตซึ่งเราดึงกลับมาไม่ได้หรอกมันเป็นมันเป็นอดีตที่ผ่านไปแล้วประวัติศาสตร์แก้ไขอะไรไม่ได้เราก็ดึงมาบางคนก็ดึงมาเผาใจตัวเอง คนนั้นทำไม่ดีกับเราตั้งแต่ปีไหนปีไหนก็ดึงมาเผาให้เกิดความเดือดร้อนเกิดความโกรธเกิดความเกลียดขึ้นมา บางทีก็ไปดึงในอนาคตข้างหน้าขึ้นมาอนาคตที่ยังมาไม่ถึงแล้วไปกังวลมากเกินเหตุ นะสิ่งนั้นอาจไม่เกิดจริงก็ได้นะไม่ใช่ทำให้ตนเป็นคนประมาท เราทำทุกสิ่งทุกอย่างในปัจจุบันให้ดีที่สุดนะไม่ต้องกังวลอะไรเกินเหตุอยู่กับปัจจุบันให้เห็นความเป็นจริง ถ้าเราไม่อยู่กับปัจจุบันเราไม่เห็นความคิดนึกปรุงแต่งของเรา กลับมาปัจจุบันที่จิตปัจจุบันนี้ที่ลมหายใจปัจจุบันนี้นั้นเราจะเริ่มเห็นความคิดนึกปรุงแต่งของเราที่ไหลไปในอดีตบ้างอนาคตบ้างปรุงแต่งสิ่งมันปรากฏในปัจจุบันบ้างกลับมาตั้งสติถ้าเรามีสติความคิดเหล่านั้นเราก็ดับไป รู้เท่าทันความคิดขณะหนึ่งความคิดนั้นก็ดับไปขณะหนึ่ง นะเราฝึกนี้แต่ถ้าเรา คนที่จิตยังไม่มีความตั้งมั่น นะยังไม่เป็นสมาธิที่มีความเข้มแข็งความชำนาญเราทิ้งกรรมฐานไม่ได้เราใช้กรรมฐานนะที่เราทำแล้วสบาย กรรมฐานคือการฝึกจิตโดยใช้อุบายพุทธานุสติ นะอานาปานสติพุทธานุสติคือระลึกถึงพระพุทธเจ้า นะระลึกคำว่าพุทโธพุทโธในใจ ท่องอยู่คำคำหนึ่งในใจทำให้เบาๆสบายท่องพุทโธพุทโธ นะหรือจะใช้อานาปานสติระลึกรู้ลมหายใจเข้าออกก็ได้ นะลมหายใจเข้าก็รู้หายใจออกก็รู้รู้ตามความเป็นจริงฝึกบ่อยๆตอนที่ไม่ต้องยุ่งกับใครเรานั่งอยู่คนเดียวกลับมาท่องคำบริกรรมรู้ลมหายใจเข้าออกนะทำได้ทุกๆอิริยาบถยืนเดินนั่งนอนนะถ้าเรา ทั้งยุ่งกับผู้อื่นทำการงานแล้วก็มีสติกับการงานเฉพาะหน้าที่เราทำนั้น ถ้าการงานไม่ต้องใช้สมองเราก็รู้อิริยาบถการเคลื่อนไหวยืนเดินนั่งนอนก็รู้อิริยาบถที่สิ่งที่เราทำตอนนี้ยืนก็รู้ว่ายืนเดินก็รู้ว่าเดินทานข้าวก็รู้ว่าทานข้าวนะรู้ปัจจุบันที่เราทำล้างจานรดน้ำต้นไม้นะทำอะไรเรารู้ตัวอยู่ว่าเราเรากำลังทำอะไรนี่ก็เป็นการฝึกสติอย่างหนึ่งนะรู้อิริยาบถการเคลื่อนไหวร่างกายนะทำได้ทุกๆที่ทุกๆอิริยาบถนะมีสติอยู่กับตัวเองตลอดเวลาความคิดนึกปรุงแต่งก็จะน้อยสั้นลงเพราะเรามีสติอยู่ในปัจจุบันที่เราทำนั้น ขณะที่ปรุงแต่งออกไปนั่นคือเราเผลอเราลืมปัจจุบันมันก็เลยปรุงแต่งไปในอดีตบ้างอนาคตบ้างสิ่งที่มันกระทบมาบ้างนะทำฝึกสติอย่างนี้ต่อเนื่องไปสติเราจะแก่กล้าขึ้น ตามกระชั้นความคิดที่ไปปรากฏขึ้นมาความคิดจะสั้นลงสั้นลงจนเกิดเป็นความสงบ นะสงบมีอารมณ์เดียวกับกรรมฐานเกิดความสุขสงบขึ้นมานะเป็นอาการที่เรามีอาการเบากายเบาใจนะอยู่อย่างสงบ ไม่เหมือนคนทั่วๆไปที่อยู่ด้วยความหนักหน่วงของจิตพอจิตนั้นปรุงแต่งแล้วก็แบกอารมณ์อยู่ในใจตัวเองตลอดเหมือนคนแบกของหนักๆทั้งวันทั้งคืนไม่รู้จักวางของนั้นเลยหิ้วของหนักๆอยู่ในตัวนะเพราะว่าเราแบกอารมณ์ในใจอยู่ตลอดเมื่อมีความสงบ จากการฝึกจิตของเรานี้นะเราก็ปล่อยวางอารมณ์ต่างๆเหล่านั้นไปเป็นความเบาสบายเหมือนของที่เราเคยถือหนักๆเราปล่อยวางไปวางใส่พื้นวางลงไปกายเราก็เบาขึ้นมานั่นในใจเราก็เช่นเดียวกันคนที่มีความสงบจิตนั้นจะมีความเบากายเบาใจอันนี้เป็นเบื้องต้น นะเราฝึกต่อเนื่องไปสิ่งที่มันเบาสบาย ความสุขสงบเบากายเบาใจนี่แหละสงบกายสงบจิตจิตนี้สร้างฐานแห่งความหนาแน่นมั่นคงที่เรียกว่าสมาธิฐานของจิตและเป็นความรู้เด่นมีสติมีสัมปชัญญะคือมีความระลึกมีความรู้สึกตัวด้วยความวางเฉยที่จิตตลอดนะคนภาวนาที่มีสมาธิจิตดวงนี้เด่นดวงขึ้นมาท่ามกลางอกของเราคนที่ไม่เคยฝึกหัดอาจจะนึกไม่ออกแต่คนที่ฝึกหัดมาแล้วมีความตั้งมั่นของจิตและความรู้นี้จะเด่นขึ้นมาท่ามกลางอกของเราและคนเหล่านี้ร่มเย็นมากนะสิ่งกระทบมาปล่อยวางได้รวดเร็วเพราะไม่ไปไหลไปตามสิ่งที่กระทบนั้นกระทบเสร็จสามารถปล่อยวางได้อย่างรวดเร็วและกลับมาตั้งมั่นที่จิต อันนี้เป็นจุดเริ่มต้นแห่งการเดินปัญญาในทางพระพุทธศาสนานะเป็นความที่สงบร่มเย็นมีความตั้งมั่นของจิตไม่ไหลตามอารมณ์ นะเป็นการกดข่มกิเลสไม่ให้กิเลสออกมาทำงานชั่วคราวได้นะแต่ยังไม่ใช่เป็นการทำลายกิเลส นะเราฝึกหัดให้ต่อเนื่องไปเส้นทางนี้คือเส้นทางไปสู่ความสุขอันแท้จริง นะพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดเรามีชีวิตอยู่ในปัจจุบันเราก็ไม่ทุกข์ร้อนเหมือนคนอื่นเขาไม่วุ่นวายเหมือนคนอื่นเขาทำการทานงานทางโลกที่เรายังมีอยู่ก็ทำไป ด้วยความสุขสงบได้นะไม่เดือดร้อนวุ่นวายในทางธรรมจิตใจเราก็งดงามภูมิธรรมเราก็ค่อยเปลี่ยนไปเราฝึกหัดสมาธิให้ตั้งมั่นนะเราจะค่อยไปเดินทางปัญญาในทางพระพุทธศาสนา ปัญญานี่มีหลายระดับ นะปัญญาที่เรามาฟังธรรมะที่เป็นปัญญาเบื้องต้นเป็นปัญญาที่เกิดจากการได้ยินได้ฟังได้อ่านนะเป็นปัญญาเป็นแง่คิดเบื้องต้นและปัญญาระดับที่สองเป็นการที่เราคิด ให้เกิดความแยบคายเริ่มเอาความคิดฟังธรรมะนั้นมาสอนจิตใจตัวเองด้วยความคิด นะไปวางด้วยความคิดของเราเมื่อมีความทุกข์ใจเราก็เอาธรรมะของพระพุทธเจ้ามาเทียบเคียงมาขัดเกลามาค่อยๆหัดปล่อยวางสิ่งที่มันติดขัดข้องคาในใจนะเขาเรียกว่าจินตาใช้ความคิดสู้แต่สองระดับแรกปัญญาจากการได้ยินได้ฟังปัญญาจากการใช้สมองคิดค้นนะสามารถปล่อยวางได้แค่บางอารมณ์ ปล่อยวางแค่บางอารมณ์ นะไม่สามารถปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นได้ทั้งหมดนะเราต้องใช้ปัญญาอีกระดับหนึ่งที่เรียกว่าภาวนามยปัญญา ปัญญาที่เกิดจากจิต มีสมาธิเกิดจากจิต มีสมาธิที่เกิดจากหลังความสงบแล้วนะจิตที่ตั้งมั่นขึ้นมา มีความ ตั้งมั่นเด่นดวงสามารถแยกรูปแยกนามแยกธาตุแยกขันธ์ได้จริงๆนะคนที่มีสมาธิตั้งมั่นมองกายตัวเองเหมือนเรามองวัตถุธาตุอื่นๆเหมือนเรามองโต๊ะเก้าอี้เหมือนเรามองต้นไม้เราจะเห็นกายก็เป็นวัตถุธาตุสิ่งหนึ่งนะเป็นปรากฏการณ์ดินน้ำไฟลมนะมารวมตัวชั่วคราวเท่านั้นเองนะไม่ได้เป็นตัวตนไม่ได้เป็นอะไรเห็นความเป็นจริงเหล่านี้ได้เพราะกายจิตเริ่มแยกเห็นอาการของจิตที่ปรากฏขึ้นมาเนี่ยเป็นความตั้งอยู่ แล้วก็อยู่แล้วก็ดับไปจิตก็เป็นจิตอาการของจิตอารมณ์ต่างๆเป็นส่วนส่วนหนึ่งแยกออกไปเลยนะความสุขความทุกข์ก็แยกออกไปอันนี้เป็นต้นทางนะเริ่มเห็นความเป็นจริงทุกอย่างมีแต่ความเปลี่ยนแปลงทุกอย่างมีแต่ความบังคับบัญชาไม่ได้ที่เรียกว่าอนัตตา เพราะฉะนั้นจิตดวงนี้จะเกิดความเบื่อหน่ายพอเข้าใจความเป็นจริงว่าไม่น่าจะยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใดนะการยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใดนั่นคือต้นเหตุแห่งความทุกข์ความอยากในสิ่งใดนั่นคือต้นเหตุแห่งความทุกข์ทั้งอยากทั้งยึดในสิ่งที่บังคับไม่ได้ทั้งอยากทั้งยึดในสิ่งที่เปลี่ยนแปลงนั่นคือต้นเหตุแห่งความทุกข์นะจิตเรียนรู้ความเป็นจริงเหล่านี้ด้วยจิตเห็นความเป็นจริงจิตจะเริ่มเบื่อหน่ายจิตจะเริ่มจางคลายความยึดมั่นถือมั่นจนถึงที่สุดเป็นการปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นอันนี้เป็นทางจุดสูงสุดนะเรียกว่าปัญญาในทางพระพุทธศาสนานะพรปีใหม่นะนี่เป็นแง่คิด ญาติโยมเราทุกคนนะปรารถนาสุขไม่ต้องไม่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 มีใครต้องการความทุกข์นะเพราะฉะนั้นเราต้องสร้างเหตุนะแห่งความสุขนี้คือการดับทุกข์นะดับทุกข์ไปโดยขณะหนึ่งขณะหนึ่งไปจนถึงดับทุกข์โดยสิ้นเชิงนะและความสุขไม่ว่าความเจริญในทางธรรมความเจริญในทางโลกนะหรือสิ่งต่างๆนั้นล้วนแต่มีเหตุทั้งสิ้นนะเราสร้างเหตุนะที่คุยให้ฟังตั้งแต่เบื้องต้นนั้นนะสร้างเหตุให้ปรากฏขึ้นมานะการกรรมการทำของเรานี่คือพรอันแท้จริง นะ คำพูดต่างๆที่เป็นพรนะพรลมปากไม่มีผลอะไร พรที่แท้จริงคือกรรมการกระทำของเราทั้งสิ้นนะเรากลับมาทบทวนตัวเองปีใหม่แล้วนะสิ่งที่ไม่ดี สิ่งที่มันผิดพลาดไปนะเรามีสติปัญญากลับมาแก้ไข ถ้าเราทำผิดพลาดซ้ำๆซากๆเราหวังผลให้มีความเจริญก้าวหน้าขึ้นมานะมันย่อมไม่ใช่วิสัยนะกลับมาทบทวนตัวเองเตือนตนด้วยตัวเองนะให้เห็นความผิดพลาดแก้ไขไปนะสิ่งต่างๆเหล่านั้นค่อยๆดีขึ้นมานะจิตใจเราก็ค่อยๆงดงามขึ้นมาภูมิธรรมค่อยๆปรากฏขึ้นมาและความทุกข์ก็ค่อยดับไปอันนั้นเป็นวิธีปฏิบัตินะสำหรับพรปีใหม่ในปีนี้